มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ เปิดตัวเลขราคายางปรับขึ้นต่อเนื่องหลังนฤมลประกาศใช้พรบควบคุมยางย้ำจะดูแลชาวสวนยาง ให้ได้ผลกระทบน้อยที่สุด ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงสถานการณ์ราคายางพาราขณะนี้ว่า ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากมาตรการการเรียกเก็บภาษีโดยโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศขึ้นราคาภาษี นำเข้าพื้นฐานอัตรา 10% กับทุกประเทศ ที่สหรัฐมีการนำเข้าสินค้าส่งผลทำให้ราคายางตกลงอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมยางครั้งที่ 1/2568 อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมยางพ.ศ. 2542 เมื่อวันที่ 23 เมษายนเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาราคายางพาราอย่างเร่งด่วน ศาสตราจารย์ดร.นฤมลยังกล่าวอีกว่าล่าสุดราคายางทุกชนิดได้ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยราคากลางเปิดตลาดล่าสุดเมื่อ 29 เมษายน 2568 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 69 บาทต่อกิโลกรัม 2. ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 67 บาทต่อกิโลกรัม 3. น้ำยางสดราคา 58.25 บาทต่อกิโลกรัม 4. ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคา 57 บาทต่อกิโลกรัม และ 5. ยางก้อนถ้วย DRC 70% ราคาปรับลดลงเหลือ 39 บาท 90 ต่อ 39 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ทั้งนี้หากนำไปเปรียบเทียบราคายางในช่วง 8 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ที่ราคายางเปิดตัวคือ 1. ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้น 3% ราคา 58 บาทต่อกิโลกรัม 3. น้ำยางสดราคา 56 บาทต่อกิโลกรัม 4. ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคา 53 บาทต่อกิโลกรัม และ 5. ยางก้อนถ้วย DRC 70% ราคาปรับตัวลดลงเหลือ 37 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งจะเห็นได้ว่าราคายางขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข่าว